สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Toshiba Leading Innovation Tomahawk มีสต็อกส่งฟรีเปลี่ยนได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมสองคนนะครับในช่วง
News Update ครับ
เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับ
ใช่ครับกับบรรยากาศสบายๆของเรา
เหมือนเดิม
ครับผมมาอัปเดต
ครับแต่สิ่งที่
อะไรอ่ะ
ไม่เหมือนเดิมคือ
คือตอนนี้ได้ข่าวว่ามีพายุ
พายุอะไร
แกมี
ถ้าแกไม่มี
แกไม่มีก็ไม่มาแกมีไหม
ฉันไม่มี
ไม่มีไม่มีก็ไม่มาแต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันสักหน่อยนะครับจะมาไม่มาก็ไม่ได้ไลน์มาบอกไม่ได้ส่งข้อความมาทาง Facebook
WhatsApp ก็ไม่มี
ไม่มีแต่ไงเราก็ต้องเฝ้าระวังกันสักหน่อย
เฝ้าระวังอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับก็ต้องประมาทไม่ได้ธรรมชาติเราก็ไม่รู้นะครับ
นะครับ ก็เตรียมกันไว้นะ
ใช่
อาทิเช่น
กระสอบทราย
เอามาทำไม
เอามาซ้อมมวย จะไปต่อยกับบัวขาวไง
ไป
ผมว่าชักจะเลอะเทอะกันไปกันใหญ่แล้ว ผมว่าสัปดาห์นี้เราก็มีข่าวมาเยอะแยะ
ครับ
นะครับมาเข้าข่าวแรกกันเลยดีกว่า
เช่น
เป็นข่าวจากทาง Apple นะครับตอนนี้เนี่ย Apple กำลังจะเลิกใช้ในส่วนของชิปจากทาง Intel ที่อยู่ใน MacBook ต่างๆครับ
คือก่อนหน้านี้ Apple เขาใช้ CPU หรือว่าชิปจาก Intel
จาก Intel มาโดยตลอด
พวก Pentium 120 มั้งแหละ Pentium 2 มั้งแหละ
อีกสักอย่างนึง
โอ้ย
ไซลิก
โอ้
โอ้ยไปไกลเลยนะ
ตาย
ตอนนี้นะฮะก็คือทาง Apple เนี่ยกำลังคุยกับทาง AMD นะครับเพื่อจะจับมือ
ครับ
การผลิต MacBook รุ่นใหม่ๆออกมาจะใช้ CPU จากทาง AMD
อาจจะ
อาจจะนะครับอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันอยู่ซึ่ง ข่าวลือแบบนี้เนี่ยเคยหลุดมาแล้วเมื่อ2ปีที่แล้ว
ปี2010
ปี 2010 นะครับซึ่งเขาก็ได้คุยกับทาง AMD เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นน่ะกำลังการผลิตของ AMD เนี่ยไม่เพียงพอต่อการ
ความต้องการของ Apple
ความต้องการของทาง Apple นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ทาง AMD เขาออกมาบอกว่าเขาสามารถผลิตให้กับ Apple ได้ตามอัตรา
ครับ
นะครับก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็จะทำให้ AMD เนี่ยมีรายรับเพิ่มขึ้น
ก็รวยอ่ะพูดง่ายๆก็รวยขึ้น
ใช่ รวยขึ้นผมว่าเยอะอยู่แหละ
ครับ
นะครับฝั่งเสียหายก็จะเป็น Intel ไป
แต่ยาก
อันนี้ก็เป็นข่าวจากทาง
อยู่
Apple นะครับใครที่ นะ
ก็รู้ๆกันอยู่อ่ะแต่ไม่แน่เรื่องความแรงอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าไม่รู้ไง
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิก็ต้องติดตามต่อไปก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือ
ใช่ไหม นะครับ
นะครับ
ต่อมาครับเป็นเรื่องของทาง Microsoft กันบ้าง
ครับ
นะหลายคนรู้ดีว่าตอนนี้มี Windows ตัวใหม่ออกมา
อ่า
อย่าง Windows 8 แต่ย้อนกลับไปครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
7 Vista
ครับ
XP
อ่า
รวมไปถึงพวก Windows Server 2008 หรือแม้กระทั่ง
อ่า
Office
อ่า
SQL ต่างๆเขาบอกว่าช่วงอาทิตย์เนี้ย
ครับ อืม
นะ Microsoft เนี่ยจะทำการปล่อยเขาเรียกว่าแพท หรือว่าตัวแก้บั๊ก
อ่า
นะออกมาด้วยกัน 7 ตัว
โอ
ห้รือว่าออกมาแก้พร้อมๆกันเนี่ย7จุด
ครับ
คือมันมีทั้งในส่วนของที่แบบวิกฤตและ
อืม
วิกฤตนี่หมายถึงว่าเฮ้ยต้องแก้แล้ว
ใช่
กับตัวที่แบบเป็นจุดสำคัญในการพัฒนาต่อไป
ฮะ
ไอ้ตัวที่เป็นวิกฤตตอนนี้คือเขาบอกว่าตอนนี้
คือ อืม
Microsoft ที่ผมกล่าวไปใน Windows หลายๆตัวเนี่ย
ฮะ
มันโดนรีโมท
อืม
คือมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ใช่
ก็โดนรีโมทมา
ฮะ
แล้วก็ทำให้ user ของเราหรือว่าตัว ID ของเราเนี่ย
ฮะ
ใช้ไม่ได้
คือก็เหมือนกับว่ามีคนมาแอบใช้ของเราอย่างเงี้ย
ขโมยอ่ะ
ขโมยอืม
ผ่านการรีโมทเข้ามาเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ Microsoft ต้องตามแก้
อืม
นะครับ
อืม
ก็รอดูกันครับเครื่องใครโดนบ้างแล้วก็ไม่รู้
ครับ นั่นน่ะสิ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขาออกมาแก้จุดตรงนี้
อ๋อนึกว่าเป็นเรื่องดีที่รีโมทเราพัง นะ
มาที่ข่าวต่อไปกันบ้าง เป็นข่าวของมาร์
มักกะสัน
คซักเคอร์เบิร์ก
ครับว่าไง
นะครับก็เป็นเจ้าของ Facebook อ่ะแหละ ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนมี Facebook
ครับผม
ตอนนี้นะฮะ Facebook เนี่ยมีผู้ใช้เนี่ย ยอดผู้ใช้เนี่ยครบ 1,000 ล้านรายแล้ว
คือยอดผู้ใช้ตรงนี้หมายถึงว่านี่หรือเปล่า active user
ฮะ
คือแบบผู้ใช้ทุกๆวันเป็นประจำ
ใช่ ก็ตอนนี้ประมาณ 1,000 ล้านราย
1,000 ล้านรายนี้แบบ กี่ปีไงเปิดมา 2,000 อะไร 2,006 ป่ะ
ปี 2006
ใช่ไหม
ใช่
6 ปี 6 ปีล่อไป
เยอะนะ
นี่แค่ active user นะแล้วคนที่เคยเปิดใช้มาก่อนอีกอ่ะ
ใช่ คุณไอซ์ มีกี่เฟซ
ผมมี user เดียว
user เดียวนะครับ
ครับ
เรามาดูสถิติที่น่าสนใจของเขากันบ้าง
โอ้ย ตายเลยตายเลย โอ้
วางยากันขนาดนี้ เรามาดูสถิติกันบ้าง
คุณมี3อัน
บ้าผมสมัครให้พี่เขา
นะ ไปเถอะ
มาดูสถิติที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเขาบอกว่าจำนวนการกดไลค์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มีอยู่ที่ 1.13 ล้านล้านครั้ง มันตัวเลขเท่าไหร่เนี่ย 1.13 ล้านล้านครั้งเนี่ย
1.13 ล้านล้านครั้ง
เอาง่ายๆเครื่องคิดเลขไม่พอ
เต็มอ่ะเต็มตารางอ่ะคอมยังพังเลย
อันนี้นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2009 นะฮะย้อนกลับไปประมาณ 3-4 ปี
3 ปีได้
นะครับแล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยถูกอัปโหลดขึ้นมาประมาณ 219,000 ล้านรูป
โอ้โหเซิร์ฟเวอร์เป็นยังไงอะ อยากเห็นอะ
นะครับแล้วก็โพสต์อื่นๆในส่วนของโพสต์แล้วก็เช็คอินต่างๆเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆอยู่ที่ประมาณ
ครับ
17,000 ล้านครั้งนี่ก็ประมาณ 17,000 ล้านครั้งใช่ไหม
17,000 ล้านครั้ง
เออ
17,000 ล้านนี่ไอ้คนใส่ข่าวนี่มันยังไงกันแน่เนี่ย ปวดกระบาลจริง เอาต่อ
เออ ทีนี้ อะไรอีกอ่ะ
Friend Connection
ครับ อยู่ที่ประมาณ
มาอีกแล้ว
โอ้โห
เอาซะงง เอาคุณว่ามาแล้วผมแปลให้
เออ140 พันล้านความสัมพันธ์
140 พันล้านเนี่ยก็ประมาณ 140,000 ล้าน
อืม
ความสัมพันธ์
เยอะนะ
คนเดียวคนเดียวยังไงอะกับคนคนเดียวต่อหลายๆคนเหรอ
ความสัมพันธ์เขาอะ
โอ้ยงงเว้ย
ก็อายุเฉลี่ยของผู้ใช้งานก็จะอยู่ประมาณ 22 ปีนะครับก็จะมีผู้ใช้ผ่านมือถือประมาณ
ครับ
600 ล้านราย อืม
นี่ก็เป็นเหมือนกับยอดที่แบบคนที่ใช้ mobile นะ
ตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นมาก
เนี่ยเห็นเลยเนี่ยคนใช้
ใช่
mobile หรือว่าพวกแท็บเล็ตอะไรพวกเนี้ย
ครับ 6ล้าน
6 ล้าน 600 ล้านอ่ะ 600 ล้านเครื่องอ่ะ
600 6 อืม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับมาร์คซักเคอร์เบิร์กเดี๋ยวเราไปคิดอย่างเขาบ้างดีกว่า
คิดไม่ได้เลย
เขา Facebook เราคิดอะไรดีอะ เดี๋ยวไปคิดก่อนเดี๋ยวไปคิดก่อน
คิดก่อนคิดก่อน
คิดก่อนนะครับ
นะแยกกันคิดนะ
เฮ้ยอะไรนะ
แยกกันคิด
อ๋อแยกกันคิด
แยกกันคิด
อ๋อเออเออเออ
ตาย
แยกกันแยกกันโอเค
โอ้ย ครับผมคราวนี้เป็นเรื่องของชิปเซ็ตหรือว่า
อ่า
GPU
ครับ
GPU เนี่ยคนก็รู้อยู่ว่าเป็นในส่วนของการประมวลผลด้านกราฟิก
อ่าใช่
การ์ดจอนั่นแหละพูดง่ายๆจากทาง
ครับ
GeForce หรือว่าค่ายเขียวนั่นเอง
ฮะ
นะครับ GeForce เขาได้แอบออก แอบออกหรือ แอบออกใช่ไหม
ก็แอบคิดแหละแอบออกนะ
แอบออกนะ
อืม
แอบออกเนี่ยถ้าเกิดความคิดผมเนี่ยคือ
อืม
ผมแอบอยู่
อ่า อย่างงี้
ตาย ไม่ใช่ GeForce แอบออกชิปตัวใหม่คือ
ครับ
GTX 670MX
อืม
แล้วก็ 675MX
อืม
แบบเงียบๆแอบ
ก็เขาแอบไง แอบก็ต้องแบบเงียบๆเบาๆเบาๆ
ครับ
อ่า
คือว่าไอตัว 670MX เนี่ยเอาบอกไปอ่ะ
เบาไปเบาไปอ่าฮะ
คือไอตัว GTX 670MX
ครับ
กับ 675MX เนี่ย
ฮะ
เขาเปลี่ยน codename แล้วจากเดิมที่เป็น Fermi ตอนนี้เป็น Kepler
อ๋อเป็นคลิปเรือแล้ว
คือเป็นการปัดฝุ่นของไม่ใช่ของเนี่ยเป็นการปัดฝุ่นจากตัว 670M
ครับ
กับ 675M ธรรมดาแต่ตอนนี้เป็น
ฮะ
MX
อ๋อเป็น MX แล้ว
ใช่แล้ว
อ๋อ
นะมาพร้อมกับแรม GDDR5
ครับผม
นะครับแต่เขาว่านะแรมจะเป็น4กิกเลยนะ
อืม โหย
สนั่นนะ
สนั่นลั่นทุ่งอ่ะ
การ์ดจอแรม4กิกเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ทั่วไปเต็มที่ก็3กิก
อืม
นะ
จากแอบออกเงียบๆมาที่ข่าวฮาร์ดดิสก์กันบ้างนะครับเป็นข่าวของวงการฮาร์ดดิสก์อันนี้เขาไม่แอบเขาลั่นเลย
แอบออกครับ ตกใจเลย
ก็เป็นข่าววงการฮาร์ดดิสก์ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหลายโรงงานการผลิตฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ใน
โรจนะ
โรจนะนะครับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะที่อยุธยาได้รับ
ครับ
การกระทบกระเทือนจากอุทกภัย
หรือว่าน้ำท่วมนั่นแหละ
น้ำท่วมนั่นเองซึ่งทำให้ระบบการผลิตฮาร์ดดิสก์เนี่ยต้อง
พังลง
ล้มระเนระนาดเลยล่ะ
ครับ
นะฮะก็ได้รับการกระทบกระเทือนทั่วโลกเลย
อืม
นะครับตอนนี้ปีนี้
ครับ
กำลังการผลิตฮาร์ดดิสก์เนี่ยกลับมาผลิตได้แบบเต็มกำลังแล้วก็
เต็มกำลังเลยนะ
ทำได้มากกว่าปีก่อนๆด้วย
อ
นะครับซึ่งทราบมาว่าผลิตได้สูงกว่าปีก่อนๆเนี่ยประมาณ
ื ม
4.3% ซึ่งเอาง่ายๆปีนี้เนี่ยผลิตได้ประมาณ 524 ล้านตัวก่อนจะปีนี้นะฮะที่เขาคำนวณออกมาแล้ว
ยอดนี้ไม่น้อยนะ
ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราคาเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยลงไปเรื่อย
ก็คงถูกคือราคาเนี่ยในปีนี้อ่ะก็คงจะถูกกว่าปีนั้น
ๆนะฮะ ใช่
ครับ
นะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีเลยฮะว่า
อ่า
ปีนี้เนี่ยฮาร์ดดิสก์จะผลิตได้เยอะกว่าปีนู้นแน่นอนเพราะว่าปีนู้นน้ำท่วมที่นู่น
อ่า
ที่โรจนะ
และปีนี้เนี่ย
ฮะ
คิดว่าน้ำไม่น่าจะท่วมเหมือนปีนั้น
ใช่เพราะว่าปีนั้นน่ะมันไม่ได้มีการเตรียมตัวที่นู่นแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีการเตรียมตัวที่นี่
ใช่ อืม อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าน้ำที่นี่กับที่นู่นมันคงไม่ท่วมเท่ากันละ
คือถ้าที่นี่ท่วมเนี่ย
เออ
ที่นั่นก็คงไม่เหลือ
ที่นั่นก็คงท่วมหนัก เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยระบบการผลิตกลับมาได้เยอะกว่าปีนั้นแล้ว
ดีกว่าปีนั้นแหละ
อืม
ราคาในปีนี้
ก็น่าจะถูกกว่าปีนั้น
เลยถูกกว่าปีนั้น
อืม
แต่ถ้าน้ำท่วมในปีนี้
ก็แพงเหมือนปีนั้นอีก
ก็แพงเหมือนปีนั้น
อืม ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนที่แน่ๆคือตอนนี้ฮาร์ดดิสก์กลับมาผลิตได้เต็มอัตราแล้วอ่ะ
ดีกว่าปีนั้น
อืม
ยังไม่เลิก
เอออ่ะมาที่ข่าวต่อไปกันบ้างเป็นข่าวจากอะไร AMD
ครับ
AMD ว่าไง ยังงงอยู่ AMD ในปีนี้กับปีนั้น
อ่า AMD ในปีนี้จะถูกกว่าปีนั้น
อ่า อืม <laughs> เอาเข้าข่าวครับ
AMD ครับ
ฮะ
เขาบอกว่าจะลดราคา ในกราฟิกการ์ดรุ่น 7,700 กับ
ฮะ
7,800 ซีรีส์
อืม
เอาราคาไปเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อืม ครับ
นะครับ ตัว 7850 เนี่ย
อ่า
จะเหลือแค่ 4,000 กว่าบาท
อืม
นะ ตัว 7770 เนี่ยเหลือแค่
ครับ
3,000 กว่าบาท
อืม
เอาแค่เนี้ยพอไหม
อืม
ชัดๆเลยแจ่มๆเลย
จำเลยฮะ
คือพูดง่ายๆอ่ะ
เคลียร์เลย
7,000 กับ7,700 กับ 7,800 เนี่ย
อืม
ในปีเนี้ย
ครับ
จะถูกกว่าปีนั้น
อืม
<laughs> นะครับ
ก็คือการ์ดปีนี้จะถูกกว่าปีนั้นอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
นะ 7,700กับ7,800
มันต้องเป็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วเป็นธรรมดา
อ่า
เพราะว่าไม่มีปีนั้นจะถูกกว่าปีนี้หรอก
อืม ทีนี้มาที่ข่าวนี้กันบ้าง
อะไร
เป็นข่าวจากทางโนเกีย ตอนนี้เนี่ยก็ ไม่กี่ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้โนเกียเนี่ยสูญเงินไปเยอะ
อืม ตอนไหน
ก็ตอนนั้นอะ
ตอนนี้ตอนนั้น
ตอนนั้นสูญเงินไปเยอะมาจนถึงตอนนี้ทำให้ตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงิน
ครับ อืม ครับ
ทำให้ต้องขายสำนักงานใหญ่
อุ้ยขาย headquarter เลยเหรอ
ใช่
แล้วทำยังไงอ่ะ
ขายเพื่อกอบกู้สถานการณ์บ้านเมืองกันเลยทีเดียว
ขนาดนั้นกันเลย
ใช่ครับทีนี้เนี่ย ขายเนี่ยผมว่าไม่เพียงแค่พอใช้หนี้ขายสำนักงานใหญ่เนี่ย
อือฮึ
บริษัทยังอาจจะต้องขายทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นออกไปด้วย
กระถางต้นไม้
อืม
ระเบียง
อืม
นี่ระเบียงที่แยกขายได้ปะ
ก็เหล็กไงเหล็ก
คือถ่ายเอกสารมั่งแหละ
อ่า อ่า
อาจจะเป็นพวกเก้าอี้พนักงานเก้าอี้คนนั่งรอ
ตู้ ตู้ยงตู้ยามเอาหมดอะ
ตัวยามออกไป
เพื่อกอบกู้สถานการณ์ทางการเงิน
อืม
ก็เมื่อไตรมาสที่ผ่านมานู้นนั่นแหละก็เขาก็หมดเงินไปเยอะแหละในตอนนี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะคุณบอกว่าเขาจะขายของที่ไม่จำเป็นเหรอ
ใช่
และไอ้สำนักงานใหญ่เนี่ย มันไม่จำเป็นใช่ไหมเนี่ย
ก็คือขนาดขายสำนักงานใหญ่แล้ว
อืม
ไม่พอ ยังจะต้องขายของที่ไม่จำเป็นของบริษัทโอ้ผมว่าต่อไปเนี่ยคง
จะไปอยู่กันตรงไหนอ่ะเวลาจะติดต่ออะไรดิวงาน
เออ
ธุรกิจ
ใครที่ใช้โนเกียอยู่ผมว่าคงต้องไปจัดโก้ไป
ไมโครอ่ะ
อืม
ไปอยู่ตลาดสดเงี้ย
อืมร้านยายลงยายเลื่อน คงจะไปถึงขนาดนั้นมั้ง
ตายเลยโนเกีย
ทีนี้เนี่ยทางโฆษกของโนเกีย
ครับ
โฆษกก็เสด็จพี่อะฮะ
<laughs>
ทางจักรวงโฆษกของโนเกียไม่ใช่นะฮะคนละคนกันโฆษกของโนเกียเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านและกำลังจะกำจัดสิ่งที่ไม่สำคัญสำหรับเราออกไป
ครับ เช่น
อาคารสำนักงานใหญ่
headquarter
ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ขายแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
โนเกีย
นะครับนี่คือคนภายนอกนี่มองไปเลยว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมากของโนเกีย
ย่ำแย่
ซึ่งเป็นอดีตยักษ์ใหญ่ของมือถือทั่วโลกผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยใช้โนเกียแน่นอน
โอ้โห หลายๆคนเลยแหละ
ใช่
คือเกือบโอ้คือที่มันผ่านมาคนตั้งแต่อายุ50-60ลงมา
อืม เคยเจอโดนแน่นอน
โนเกียแน่นอน สักเครื่องแหละ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยโนเกียก็ได้ปลดพนักงานไปกว่า10,000ตำแหน่ง
นี่ก็ไม่สำคัญเหมือนกัน
<laughs> ไอ้10,000ตำแหน่งที่ไม่สำคัญเนี่ยเป็นพวกอะไรนะพัฒนาโปรเจกต์ในหลายตำแหน่ง
เออ เออฝ่ายพัฒนาฝ่ายวิจัยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เอาออกหมด
ที่เหลืออยู่เหลืออะไร
ฝ่ายขายไง
<laughs> อ๋อ
พวกเซลล์
อ่า
ก็ยืนหน้าตู้ไป
อืม
นะขายอย่างเดียว ถามว่าขายได้ไหม ไม่ได้
ผมว่าไอ้เรื่องเล็กๆพวกเนี้ยเขาคงไม่รู้สึกเลยแหละก็คือสิ่งที่เขาเจ็บปวดที่สุดก็คือสำนักงานใหญ่ของเขานี่แหละ
อืม ก็ไม่จำเป็น เก็บไว้ทำไม
ก็ขายไปแล้วอ่ะโอ้ตายอาจจะถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวผมว่า
เออ
เป็นตำนานไปแล้วแหละสำหรับโนเกียเนี่ยในอนาคต
เนาะเร็วๆนี้แหละผมว่าไม่นานหรอก
อืม นะ
อืม ผ่านไปกับโนเกีย
ครับ
มาสู่ผู้ที่ทำให้โนเกียแย่เหมือนกันมีส่วนเหมือนกัน
อืม มีส่วนใช่ไหม
Apple นี่แหละ
อ๋อ Apple อีก
นะเป็นเรื่องของ iPad mini ครับ
อ๋อ
เป็นข่าว
มีข่าวมาสักพักครับ
คราวกันมาสักพักใหญ่แล้ว2 ปีแล้วมั้ง
อ่าอ่า
ว่า iPad mini เนี่ยจะออกมาให้ได้คนเราได้ใช้กัน
ครับ
เขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ย iPad mini เนี่ย จะไปเริ่มลายผลิตที่บริษัทหรือว่าโรงงาน Foxconn ในประเทศจีน
อ่า
ก็ยังไม่ได้ทำสักที
ใช่
เลื่อนกันไปเลื่อนกันมา
ครับ
จนครับจน Foxconn เนี่ยไปเปิดโรงงานหรือว่าลายผลิตใหม่ที่บราซิล
จน อ๋อไปเปิดโรงงานใหม่ที่บราซิลอ๋อใกล้กว่าไงใกล้กว่าเมืองจีน
ใกล้กว่าใกล้ยังไงใกล้อเมริกามากกว่า
อืม อ่า
เวลาส่งชิ้นส่วนหรือวัสดุผลิตเนี่ย
อ่าใช่ใช่ ใช่
เร็วกว่า
ครับ
นะก็เลยอาจจะ
อืม
เรียกว่าอะไรต้นทุนการผลิตถูกกว่าใช้เวลารวดเร็วกว่า
อ่า อืม
นะ คือ Foxconn ที่ไปทำโรงงานที่บราซิลเนี่ยเพิ่งไปเปิดได้มื้อนี้
อืม ครับ มื้อนี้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 ฮะ
<laughs> เร็วๆนี้
อ๋อเร็วเร็วเร็วนี้
มื้อนี้
มื้อนี้มื้อนี้อ่าครับ
ครับ นั่นแหละ คาดว่าประมาณสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้
ไม่ใช่สิ้นเดือนสิ้นปีนี้
สิ้นปีนี้
จะได้เห็นแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็คือกำลังมี
ทำอยู่
กำลังเริ่มผลิตแล้ว
กำลังผลิตอยู่เลย
ที่บราซิล
กำลังเจีย body เม็ด
อืม
เขาว่าหน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ 7.85 นิ้ว
7.85 นิ้วโอ้เอามาแข่งกับบางแบรนด์เลยเนี่ย
ใช่
ครับ
นะ
อืม
นะ
อืม
เต็มที่อ่ะ
ก็ เข้าสู่รายการผลิตแล้วสำหรับ iPad mini นะครับหลังจากที่เป็นข่าวกันมานาน
ใช่ครับ อืม
นะครับก็อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวฝากเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับทาง
ครับ
Lenovo มีการเปิดตัวโน้ตบุ๊กใหม่
อือฮึ
นะครับก็มาในแบบ <laughs> มาในแบบแนวบางเบา
อืม
นะฮะซึ่งมีความสามารถในการประมวลผลที่ น่าสนใจ
อือฮึ
นะครับเขาเรียกผลิตภัณฑ์นี้ว่าเป็น Sleek Notebook
ครับผม
นะครับมี 2 รุ่นด้วยกันก็จะมี IdeaPad S300 แล้วก็ IdeaPad S400 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
อืม
13,900 กว่าบาท
อืม
นะครับสำหรับ CPU ก็จะมีตั้งแต่ Pentium Core i3 i5
อือฮึ
นะครับสำหรับ S400 ก็ตั้งแต่ Core i5 ขึ้นไป
อือฮึ
นะครับฮาร์ดดิสก์ก็แล้วแต่ขนาดของเครื่อง
ครับ
นะครับก็เป็นข่าวคราวของจากทาง Lenovo
ครับ
นะครับอีกข่าวหนึ่ง
อืม
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้บริหารของทาง Intel
ครับ
มาจากประเทศนอก
ชื่อว่า
ชื่อว่า Brent McCray
เบรนท์
Brent McCray
แมคเครย์
เขาเป็นผู้บริหารช่องทางการจัดจำหน่ายในสินค้าในตระกูล KSQ
KSQ
ใช่ได้แก่พวก
อืม
Core i5 Core i7 นั่นเอง
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ไม่พลาดที่จะไป พูดคุยกับเขา
รู้เรื่องไหม
ก็แน่นอนแล้วฮะ <laughs> ผมภาษาอังกฤษผมก็
อืม
ถูถูไถไถได้นะครับจับหัวไม่ได้ผมจับหางได้นะฮะ
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
<laughs> อืม
จับหัวไม่ได้จับหาง ถ้าทำไปเจอหาง
ก็คือเราคว้าตัวไม่ได้เราก็คว้า
โอเค
ยังเกาะอยู่ในกลุ่ม ทีนี้เราก็ไปคุยกับเขาว่าการมาเยือนประเทศไทยของเขาในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
คุณแมคเครเนี่ยเขาได้มองเห็นอะไรบ้างในประเทศไทยเรา
อือฮึ
กับตลาด
ครับ
นะครับแล้วก็จะทำยังไงเพื่อให้มันเจริญเติบโตไปมากกว่านี้
อือฮึ
นะครับสุดท้ายนี้เรามีคลิปมาฝากเพราะเราไปนั่งคุยกับเขามา
อ่า
ก็
ลากันตรงนี้เลยไหม
ลากันตรงนี้เลยดีกว่าไปฟังคุณแมคเครของเรา
ได้ครับ
นะครับมาจากประเทศนอก
แต่เทศแต่พาเทศนอก
ครับ Intel
ครับ
โอเคลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปฟังกัน
สวัสดีครับ My name is Brent McCray, and I'm with Intel. I'm responsible for Intel's enthusiast segment worldwide for Intel's channel business. I'm here because I see great opportunity here. I see a lot of great gamers. I see esports is becoming just huge worldwide, and here in Thailand as well. It's something that's growing astronomically, and there's a lot of opportunity here to have a lot of fun in the gaming world and the overclocking world. So I invite you to the next big Thailand gaming event, Big. Come join us over there. It'll be a lot of fun. Come over to Big, check out all the really cool gaming systems out there. ขอบคุณครับ.